ตั้งแต่วันที่มหาเศรษฐีอย่างท่านชีคมันชูบุคคลที่มีเงินมากกว่า GDP ของบางประเทศได้เข้ามาเทคโอเวอร์โอบอุ้มสโมสรเรือใบสีฟ้า ต่อจากอดีตนายกท่านทักษิณชินวัตรในปี 2008 ก็จัดว่ากราฟความยิ่งใหญ่ของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่วันนั้นพุ่งขึ้นเสียจนไม่มีใครคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ครับเพราะวันนี้เราต่างต้องยอมรับว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาเป็นใหญ่ในวงการฟุตบอลเมืองผู้ดีทั้งที่ 20 ปีที่แล้วสโมสรแห่งนี้เนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพอยู่เลยด้วยซ้ำใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าทุกวันนี้เหล่าขุนพลเดอะซิติเซนครับได้เล่นงานเหล่ายักษ์ใหญ่ที่ครองความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอยู่จนกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายกระจุกกระจุยแมนยูเชลซีอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลครับต่างก็เจอพิษสงของมันสมองของผู้ชายหัวมันที่เก่งสนั่นโลกจนลูกกระโปกสั่นและเรือใบสีฟ้าก็กลายเป็นเรือใหญ่ที่แล่นฉลุยลุยได้ทุกหน้าน้ำแบบไม่ขันครามใครแล้ววันนี้ขอบสนาม INSIDE จะพาไปย้อนดูเรื่องราวของชีวิตผู้อุทิศแทบทุกวินาทีให้กับฟุตบอลผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จมากมายแค่ไหนตั้งแต่ทำอาชีพมาเป็นโค้ชขอบสนาม INSIDE จะพาไปเจาะลึกกันครับก่อนเราจะเริ่มถึงความยิ่งใหญ่ของนับเป๊ปนะครับผมเราต้องย้อนหมุนเข็มเวลากลับไปปี 2009 นู่นเลยครับณวันนั้นครับผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในอาชีพสายกุนซือด้วยการพาบาร์เซโลนากวาดถ้วยไปประดับตู้โชว์ที่คัมป์นูถึง 6 ถ้วยในปีเดียวไล่ตั้งแต่ลาลิก้าสเปนโกปาเดเรยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสโมสรโลกซุปเปอร์โกปาเดเอสปัญญาและก็ยูฟ่าซุปเปอร์คัพผมย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งหมดที่ผมได้พูดไปเนี่ยนะครับพี่แกคว้าแม่งมาหมดในปีเดียวครับซึ่งหลังจากวันนั้นครับพี่เป๊ปก็ถูกเปลี่ยนสถานะจากโค้ชรุ่นใหม่กลายเป็นโค้ชที่จะเติบไปเป็นรุ่นใหญ่ในทันทีซึ่งหลังจากหมดความท้าทายกับเจ้าบุญทุ่มแล้วนะครับพี่เป๊ปก็โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนเอ้ยไม่ใช่แกโบกมือลาบาซ่าและก็ย้ายมาบุนเดสลีกาเยอรมันเพื่อปลุกปั้นเสือใต้ให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรไฉไลยิ่งกว่าเดิมแม้ตอนที่พี่แกจะเป็นบอสใหญ่อยู่ที่เสือใต้ครับจะไม่ได้ชูถ้วยยูฟ่าใบโตแต่เรื่องที่ฟังแล้วน่าร้องเช็ดโดคือพี่แกอยู่บาเยิร์น3 ปีเต็มครับแกทำให้เสือใต้เป็นเสือที่ดุร้ายตะปบคู่แข่งพังยับทั้งลีกเจอใครเป็นจับฉีกแดกร่างแหลกกันหมดสลดกันทั้งบุนเดสลีกากันเลยล่ะครับและแน่นอนล่ะครับว่าคนเราครับเมื่อฤทธิ์เดชมากครับมันก็ย่อมลากคนหมั่นไส้เข้ามาใกล้ชีวิตมากขึ้นเพราะว่าณตอนนั้นครับหลังจากที่เป๊ปพาเสือใต้ครองเยอรมันปุ๊บใครๆครับก็พาไปเนิร์ฟพลังพี่แกว่าเนี่ยมึงอะคุมแต่ทีมใหญ่ไงควายเลยประสบความสำเร็จมึงมาคุมสต๊อกซิ นี่เป็นคำที่เป๊ปโดนดูถูกมาตั้งแต่นมนานปานว่าไปขี้ใส่หม้อข้าวบ้านใครไว้นะครับซึ่งมันจริงไหมนะฮะวันนี้ครับทางขอบสนามขอออกตัวเลยว่าพวกเราจะไปเจาะลึกดูรายละเอียดนั้นและจะบอกเลยว่ามันไม่จริง ไม่จริงยังไงนะหรือมาวันนี้ขอบสนาม INSIDE รายฟังครับเริ่มจากเรื่องแรกครับพี่เป๊ปเทพกบาลมันแผลบที่เรารู้จักกันนั้นครับเป็นบุคคลที่พาทีมเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเร็วที่สุดตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมทิ้งห่างรองแชมป์แบบดอร์ทมุนด์แบบไม่เห็นง่ามดากที่ 25 คะแนนนั่นแหละฮะเป็นการตอกย้ำว่าทีมที่ยิ่งอยู่แล้วพอมาได้คนที่มันสมองยิ่งใหญ่มันก็ไฉไลแบบสุดปลายเท้าเหยียดถึงหรือว่าสุดตีนนี่เองครับและเมื่อไม่มีอะไรท้าทายที่เยอรมันนะวันนั้นครับพี่เป๊ปก็เลยเปลี่ยนจุดหมายปลายทางใหม่ความสำเร็จใหม่อนาคตใหม่ซึ่งสุดท้ายสถานที่ที่สอดรับกับความทะเยอทะยานของผู้ชายคนนี้นั่นก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลีกแห่งนี้ครับทุกคนต่างรู้ดีว่ามันไม่ได้มีแค่ทีม2ทีมที่แย่งแชมป์ครับแต่มันคือดงเสือดงสิงห์ดงกระทิงดงแรดดงสัตว์ป่าที่พร้อมล่าความสำเร็จแบบทั่วถึงกันหมดหลายคนบอกว่านี่แหละครับเดี๋ยวมึงจะเจอของจริงมันไม่ง่ายอย่างที่นายคิดหรือว่าบางคนเนี่ยบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่เป๊ปจะเอาชื่อมาทิ้งเพราะว่าลีกนี้ไม่เจ๋งจริงนายทำมาหากินไม่ได้แน่นอนและมันก็เป็นอีกครั้งที่หลายคนมองผิดมองพลาดครับเพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวครับในการมาวางรากฐานสร้างระบบตบระเบียบขึ้นมาเทียบกับทีมยักษ์ใหญ่ทั่วโลกและมันกลายเป็นว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยมันเกินความคาดเดาของใครทุกคนไปเลยครับพรีเมียร์ลีกนะครับก่อตั้งขึ้นมาปี 1992 ครับรู้ไหมครับว่ามีแค่สโมสรเดียวจริงๆเท่านั้นในประเทศครับที่สามารถจองแชมป์ลีกแบบแบเบอร์4 สมัยจาก 5 ปีได้นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่สามารถสร้างเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้ได้ถึง2 ครั้ง 2 คราแต่หลังจากที่พี่เป๊ปครับผมได้เข้ามาทำงานให้กับแมนซิตี้เขาไม่ได้ทำให้แค่แมนซิตี้เอื้อมมือไปหยิบแชมป์ได้เหมือนที่มันชินี่เหมือนเปเยกรินี่ทำได้เพียงอย่างเดียวนะครับพี่แกครับยังสร้างมาตรฐานที่สูงปรี๊ดยิ่งกว่าน้ำอสุจิพุ่งใส่หน้าอีกจนลิเวอร์พูลครับที่ขึ้นมายิ่งใหญ่ในช่วงเวลาเดียวกันยังเอาไม่อยู่เลยครับถ้านับ 5 ปีหลังสุดที่เรานั้นดูบอลอังกฤษกันมาครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าพาเรือใบสีฟ้ากระแทกชนความสำเร็จส่งกัปตันทีมตัวเองไปชูถ้วยพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 4 ครั้งในรอบ 5 ปีครับซึ่งแต่ละรอบในการเป็นแชมป์บอกเลยนะครับว่าไม่เคยมีแชมป์ไหนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับได้มาเพราะโชคหรือดวงเพราะว่ามันเต็มไปด้วยคุณภาพอัดแน่นไปด้วยความสมบูรณ์แบบและยากจะไปเลียนแบบทัดเทียมได้ครับอย่างในปี 2017 ถึง 2018 ครับมันเป็นซีซั่นแห่งความทรงจำที่สุดยอดกล้วยทอด2ถุงจริงๆครับกวาร์ดิโอล่าพาลูกทีมพุ่งชนความสำเร็จแบบเด็ดขาดปาดคว้าไปกว่า100 แต้มตลอดปีซึ่ง100 คะแนนที่ทำได้ครับไม่เคยมีสโมสรไหนไปถึงจุดนี้มาก่อนเลยกับผลงานที่เวอร์จัดๆแข่ง 38 ชนะ 32 เจ้าแค่ 4 แพ้ไปแค่ 2 ครับ แล้วถ้า100 แต้มแม่งยังไม่เจ๋งพอนะครับพี่แกยังต่อด้วยผลงานยิงกระจุยกระจายครับขุนพลเรือใบครับยิงไส้แตกไปกว่า 106 ประตูตลอดปี ทำลายผลงานของเชลซีที่เคยทำไว้103 เม็ดลงแบบราบคาบไปอีกต่างหากซึ่งคอมเมนต์ในโลกฟุตบอลในโซเชียลหลายคนครับก็อ้างว่าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป๊ปมันมาอยู่แมนซิตี้มันมีเงินถุงเงินถังไงฮะมึงมาคุมยังไงเนี่ยก็ปังไม่มีแป๊กหรอกเลือกคุมแต่ทีมใหญ่โถ่เก่งจริงมาคุมสโต๊กสิวะอย่างที่ผมบอกไป คือ เรื่องนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมบางทีมที่ต้องการจะยิ่งใหญ่ไขว่คว้าความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเก่งกาจเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการทำทีมฟุตบอลครับมันมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปิริตนักเตะที่สามารถเพิ่มขึ้นและลดลงตลอดเวลาการแก้ไขปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวันรวมไปถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกวันนะครับและมันรวมไปถึงการพัฒนาทีมที่ไม่มีวันจบสิ้นครับเป๊ปนี่แหละครับผมเป็นบุคคลที่เดินเข้ามาพร้อมกับความสามารถในการขุดฉุดดึงศักยภาพของคนออกมาครับและก็แก้ไขปัญหาต่างๆมากมายที่รายล้อมอยู่ในช่วงเริ่มต้นนักเตะตัวหลักบาดเจ็บเป๊ปแกก็แก้ไขไปทีละเปราะครับจับนั่นมายืนนี่จับนี่ไปอุดนั่นตำแหน่งไหนไม่ครบไม่ full option พี่เป๊ปท่านแก้ปัญหาได้แน่นอนล่ะครับขึ้นชื่อว่าคนมันต้องมีผิดพลาดครับเป๊ปก็ลองผิดลองถูกผสมปนเปกันไปเยอะแต่ด้วยทีมเวิร์กการวางแผนและทีมงานระดับโลกที่อยู่เคียงข้างแกสำคัญไม่พอครับทีมงานแกยังเข้าใจปรัชญาเดียวกันทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดเราจึงเห็นได้เลยว่าแข้งเรือใบสีฟ้าทุกคนครับไม่ว่าใครจะถูกส่งลงสนามสัมผัสพื้นหญ้าก็สามารถทดแทนกันและกันอย่างยอดเยี่ยมกระเทียมนึ่งเฮ้ยมึงเจ็บกูกูแทนเฮ้ยมึงเมื่อยแขนกูลงให้เหมือนแบบว่าปัญหามันมีไว้แก้ซึ่งก็แก้กันแบบสายฟ้าแลบด้วยครับยกตัวอย่างเช่นหลังเกมที่เรือใบแกโดนเลสเตอร์ใส่ยับไป 5-2 น้ำตานองเต็มตลิ่งครับแฟนเรือใบชายหญิงครับไม่นานเลยครับผมไปร้องให้เป๊ปอุดรอยรั่วซึ่งเป๊ปครับก็รีบจัดการอุดรอยรั่วครับไปคั่วรูเบนดีอาร์ตก่อนจะปาดเข้าทีมได้สำเร็จในช่วงตลาดหน้าหนาวที่วันนั้นแมนซิตี้พาทีมอื่นๆหนาวไปด้วยกันทั้งตารางคะแนนเลยซึ่งการแก้ไขปัญหาเอาดีอาร์ตเข้ามาก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยครับหลังจากวันนั้นเรือใบก็ไฉไลแน่นปึกคึกเหมือนได้ยามาผสมกระท่อมตะล่อมยิงชาวบ้านเขาเรียบวุฒสุดทั้งลีกจนคว้าแชมป์ลีกไปแบบชิวๆหรือจะเป็นเรื่องการเสียตัวผู้เล่นที่สำคัญไปในแต่ละปีครับดาบิดซิลบากุนอาเกวาโรหรือใครต่อใครจะโบกมือลาเป๊ปก็สรรสร้างทดแทนเหล่าขุนพลคุณภาพขึ้นมาได้อย่างเสมออย่างเช่นโฟเดนครับที่ตอนนี้โดดเด่นจนทะลุอะคาเดมี่เป็นตัวจริงของทีมและก็เป็นตัวท็อปของโลกไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วด้วยระบบแบบแผนที่แกร่งทั่วแผ่นแบบนี้ทำให้เป๊ปครับนำพาเรือใบในฐานะคนกุมหางเสือของเรือลำนี้ ขับบนน่านน้ำได้อย่างสะดวกโยธิน ฟินกันทุกคนยิงกันจนทะลุ 99 ประตู เหนือกว่าทุกทีมในเกาะอังกฤษไปแล้ว ด้วยปรัชญาติกิตาก้า การส่งบอลผ่านบอลแค่ไม่กี่จังหวะ แต่ทำให้แม่นยำนักเตะทุกคนวิ่งไล่สู้ฟัดกัดฟันบีบ pressing ตั้งแต่ข้างหน้า ยันเรื่องการบุกเข้าตบตี พี่แกทำได้เกินกับคำว่าดี จนเหมือนว่าทุกวันนี้ครับปรัชญาฟุตบอลของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้เข้าไปอยู่ในหัวสมองอยู่ในกมลสันดานของนักฟุตบอลในทีมทุกคนไปแล้ว เขาทำให้แมนซิตี้เป็นสโมสรที่อุดมไปด้วยคำว่าทีมเวิร์กทุกคนพร้อมจะช่วยกัน ไม่มีใครอยากเด่น ไม่มีใครอยากดังเกินหน้าเกินตาเพียงคนเดียว คนที่หย่อนตูดดูเพื่อนข้างสนามก็ไม่มีใครงองแงครับ เพราะมาตรฐานที่ชัดเจนของเจ้านาย ที่บอกไว้แล้วว่าหากใครฟอร์มไม่สม่ำเสมอ ก็เจอกันที่มานั่งสำรองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งที่พูดไปทั้งหมดนี่แหละครับ ที่ผมว่าเป๊ปนี่แหละฮะช่วยสรรช่วยสร้าง ให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เดินอยู่บนพรมแดงคว้าความสำเร็จ แย่งความยิ่งใหญ่ ชิงสปอตไลท์จากเพื่อนร่วมเมืองมาได้แบบเสร็จสรรพวันที่เป๊ปยังไม่เข้ามาครับแมนซิตี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อยู่แล้ว แต่หลังจากเป๊ปได้มากุมอำนาจแล้วแมนซิตี้ก็ทะยานพุ่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่ความปรารถนาสุดท้ายที่ยังไม่ได้มา นั่นคือการพาเรือใบขึ้นเป็นใหญ่ในเจ้ายุโรปนี่แหละครับ เพราะถ้าหากเป๊ปทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ การจะยกให้เขาเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้จัดการทีมตลอดกาลของเรือใบสีฟ้า และโลกใบนี้ผมว่ามันคงไม่น่าจะเกินเลยไปนะครับ และมุมมองของแฟนขอบสนามแหละครับ คิดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นอย่างไรบ้างในสายตาคุณ และนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ขอบสนามด้วยนะครับ